ตอนเราเว้ารถจักรเราบ่มีเดะ
โดย
แล้วเลาเว้าว่าสิซื้อรถจักรให้แล้วก็สิโอนเงินมาให้อิหยังซี้นะ
อืม
โดย
แล้วก็ ไปเว้าว่าไปถามแม่ดูว่า ดินอยู่ลาวน่ะเท่าใดซี้นะ เราก็จนไปถามอีแม่
<laughs> แล้วบ่บอกเราสิปลูกบ้านให้อีกบ่ <laughs> กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
FC หมู่สุขุสุคนเนาะ สิเป็น FC ฝั่งลาว FC ฝั่งไทยหรือว่า FC คนลาวคนไทยเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดคือเก่าทุกคนเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็สิมา หาทาง สาวหลาน้อยทุกคนเนาะ เป็นสาวที่เปิดใจให้แหละก็บ่ฮู้ว่าหลายคนนี่ยังจำทางน้องเพิ่นได้หรือบ่ทุกคนเนาะซึ่งเพิ่นนี่ก็เปิดใจมานี่ก็หลาย หลายเดือนถือว่าแต่ดนแหละทุกคนเนาะว่าซั่นซะ <coughs> มื้อนี้ก็มีโอกาสสิมา ถ่ายคลิปเพิ่น เกี่ยวกับหัวใจเพิ่นหั้นแหละหลายๆคนก็คือสิ อยากโอ้อยากลมกับสาวหลาน้อยหั้นแหละแต่ว่าในมื้อช่วงก่อนนั้นว่า มียูทูบเบอร์คนหนึ่งเนาะมาถ่ายคลิปเพิ่นก็มีการตัดแต่งรูป หนุ่มไทยหั้นแหละใส่ทุกคนเนาะแต่ก็บ่าวสีลัดเองก็ ยังบ่เชื่อว่าเพิ่นจะคบหากันแท้บ่เนาะมื้อนี้ก็เลยสิมา อัปเดตหรือว่าถ่ายทำให้ FC หลายๆคนเนาะที่อยากจีบ ทางน้องหลาน้อยคนนี้นะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนมื้อนี้แล้วเราสิได้รู้เนาะความจริงว่า ปัจจุบันนี้สาวหลาน้อยได้คุยกับไผบ่หรือว่าสถานะยังเป็นโสดหรือว่ามีแฟนแล้วทุกคนเนาะไปจะเป็นจั่งใดเราก็เข้าไปติดตามนำกันเลย
มีหยังอันนี้ โอ้สมวยแห่งเลอไปโทรศัพท์
โดย เปิดภาพมาก็อยู่กับ สาวโสดเนาะทุกคนมื้อนี้
แม่น
โดยก่อนอื่นทักทายสบายดีกันเนาะเด้อน้องละ
โดยสบายดี
โดยสบายด
สบายีดี
สบายดีทั้งผู้สาวโสด <laughs> ก็
ทางน้องลาน้อย
แม่นเงาของสาวละน้อยเนาะ <laughs> เพิ่น
ป้าแต่โลนเนาะบ่ได้เจอกัน คือว่าเงียบหายไปโดนเติบเนาะน้องละ
แต่
แม่น
ไม่ตามเนาะ
เป็นอะไรหัวเรื่องหัวใจ
มีคนคุยอยู่บ่น้องล่ะ
แต่อ้ายบ่าวลาวมาอันนั้นเลยบ่มีเลย เขาเจ้าโจมตีบ่ก็หลาย
แบบใดแบบใดมาแบบใด
โจมตีเรื่องใด
เขาเจ้า เรื่องตอน อ้ายบ่าวลาวเลาเอารูปเรากับอ้ายน่ะลงหั้นนะ แล้วบัดนี้ พอดีเลาเมือ แล้วก็ตอนแลงมาแล้วเขาก็มาแชตมาเว้าใส่เราบักหลาย
อ้ายคนใดน้องล่ะ
เอ้า ตัวเลาเอาลงอะเดะ
จะเห็นบ่บ่สิละ
เพิ่นจัดรูปคู่ให้กับเจ้าบ่
แม่น
อ๋อ แต่คือความ
เรา
อืม
หมาย
เลยจนงงเลยแบบ ทั้งๆที่เราก็บ่ได้รู้จักหั้นนะ
บ่รู้จักคนที่เอารูปขึ้นคู่กับเจ้าหั้น
อืม
รู้จักกับเลาน่ะแต่ว่าแบบเราบ่ได้รู้จักตัวที่ว่า
โดย
อ้ายอั่นบ่าวลาวเลาเอาลงหั้นนะ
อ๋อ
เลาบ่ได้บอกเราก่อนล่วงหน้าเลยหั้นนะว่าสิเอาลงหั้นนะ
อืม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 
อืม
เลามาแบบอันนั้นเลย
แต่ว่าคนที่เราเอาขึ้นนี่คือเจ้ารู้จักกับเราอยู่แม่นบ่โอ้ก็บ่
รู้จัก
ได้
มีปัญหาดอกเนาะ
ลมกันอยู่บ่ล่ะ
ข้อยได้ลมอยู่เด้
ก็ได้ลมแต่ว่า
ฮะได้ลมแบบใดอะ
เป็นจั่งใด
ได้ลมแหละแบบ ก็ลมแต่กับเลาซื่อๆนี่นะลมก็ยังบ่ได้แบบ
ฮะเด้
อืม
อันนั้น
แต่ก็จะมีข้อเสียก็คือมีคนมาเว้าใส่
แม่น
มีแบบจั่งใดมาโจมตีเจ้าในคำ
อืม
แม่น
เว้าคำว่าแม่นบ่
แม่น
อ
อ๋อก็เลยเฮ็ดให้เจ้านี่บ่สบายใจ
ื ม
แม่น
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้เงียบไปโดนเติบ <laughs> แต่ว่าคือปัจจุบันนี่ก็คือทางน้องนี่ยังมีคนคุยอยู่แม่นบ่
โดย
มีแต่เลาแหละบ่ได้ลมกับไผเลยแม่น
คุยกับผู้เดียวแม่นบ่ อ๋ออืมๆๆแล้วน้องอยากมีเพิ่มอีกบ่ซั้นน่ะ
<laughs> ก็อยากมีหั้นแหละแต่แบบว่า
<laughs>
สิว่าแนวใดวะ
อยากมีเพิ่มอีกมาคุยอีกแม่นบ่
แม่น
โอ
เราก็ยังบ่มั่นใจในตัวเลาหั้นนะ
้ อืมก็เลยอยากคุยแบบเผื่อไว้หรือว่าสต็อกไว้อันนี้บ่
แม่น
อืมๆๆ
อืม
เป็นจั่งใดคุยกับเลาคือว่าบ่มั่นใจในตัวเลาซั้นนะ
บ่อยากเว้า
เลายังเฮ็ดยังเลายังบ่เฮ็ดให้เจ้าเห็นบ่ว่าเลานี่
แม่น แต่ว่าคำเว้าเลาน่ะละไปเลย
อ่า
คำเว้าเลาเว้าได้เบิดทุกอย่างแบบ
อืมๆๆ
เลาบ่เฮ็ดให้เห็น
การกระทำ
แม่น
บ่เฮ็ดให้เราเห็น
แม่น
อ๋อก็เลยบ่มี
แต่ก็อดคุยไปแบบอันนั้นหั้นนะ
อืมๆๆอดคุยไปเผื่อเจอคนใหม่
เพื่อเพิ่นเฮ็ดให้เห็นว่าซั้นซะ
<laughs> อ๋อย้านว่าเผื่อเจอคนใหม่
<laughs>
<laughs> อดคุยไป
อืม
คนทางใดน้องคุยทุกมื้อนี้
อยู่ไทย
คนลำปางบ่
จักเดะเราก็บ่รู้
แม่นบ่หนุ่มลำปาง
บ่รู้
คันว่าหนุ่มลำปางตัวที่อ้ายเพิ่นตัวอ้ายลาวเอาขึ้นน่ะ อ้ายอยากการันตีให้เลยว่าบ่ได้ เลาได้แต่คำเว้าเด้อ ถ้าคนคนเดียวที่อั่นบ่าวลาวเอาขึ้นรูปนะ
แม่น
เลาจะได้แต่คำเว้าแต่การกระทำเลาจะบ่มี
แบบเราก็บ่อยากเว้าออกดอกเนาะแต่ว่าเราก็ยังคุยกับเลาอยู่หั้นนะแต่เราก็บ่อยากเว้าออกปานใดแบบจักหน่อยเพราะว่าอันนั้นหั้นนะ
อืมๆโดย ก็คือบ่แม่นหยังดอกคืออ้ายคนนี้น่ะเคยเข้ามาหาทางอั่นบ่าวรัดแล้วเคยติดต่อผู้สาวให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็คำเว้าของเพิ่นคือหยังคือเพิ่นจะมีสิ่งของให้
แม่น
มีสิ่งของให้เพิ่นจะนัดวันที่นั้นฮอดมื้อเพิ่นก็จะเลื่อนไปอีก
แม่น
เลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นปีก็บ่ได้น้องหล้า
อ๋อเราเลยแบบ
อ้ายสิบอกให้ซะ
ว่า
คนน่ะ
อืม
เฮาว่าเลยนะแบบ
บ่สิลัดรถดำหั่นบ่
บ่
เฮาก็คิดได้
หนุ่มลำปาง
เออเออ
หนุ่มลำปางคนนี้เคยคุยกับน้องฮอนคำเสนอเงินให้น้องฮอนคำไปได้อันหลักแสนจะจื่อได้บ่
โอ้ฮู้แล้วฮู้ข้อยฮู้แล้วข้อยฮู้แล้ว
แม่นเสนอให้เฮาเฮาก็บ่อยากเว้าดอกแบบ
ข้อยฮู้แล้ว
อ่า
อันนั้นแสน 150,000นี่แหละแล้วเฮาก็สิบ่เอาซะแล้ว
โดย
เฮาก็ตัดสินใจเลยนะเฮาก็คือสิบ่ได้เลยแหละหั้นนะ
โดย
เลาให้เฮาท่าตั้งแต่เฮาเปิดใจ
อืม
เปิดใจแหละ วันที่20แล้วจั่งซี้วันที่20ไปแล้ววันที่20แล้วแล้วเลาว่าเบิดเดือนสิ้นเดือนเด้อเฮาก็ท่า
โดยโดย โดยโดย อืม
ท่าท่าท่าแล้วก็สิ้นเดือนมาวันที่อั่นเท่าใดวะ วันประมาณวันที่3ที่4เด้อแล้วบัดนี้วันที่3ที่4มาที่15
โดย
16เด้อได้แน่นอนแล้วก็16 17มาแล้วก็ มาวันที่20วันอันนี้วันที่25เลย จนสองสามจนสิเข้า3เดือนละ2เดือนละ
มันจะบ่มีสิ้นสุดคำว่ามันอันนี้มันจะมีเรื่อยๆไป
แม่น
คือจั่งซี้คือแบบที่มาซุมอ้ายนี่มาถ่ายคลิปหาคู่เนาะคือเปิดใจให้น้องนี่มีเนื้อ
อืม
แม่น
คู่ก็อยากเจอคือน้องว่าอยากเจอคนเว้าได้เฮ็ดได้เนาะ
แม่น
อ้ายก็เลยอยากการันตีว่า
คนเฮ็ดบ่เว้าคนเว้าบ่เฮ็ด
เออคนนี้ได้แต่คำเว้าเนาะเพราะ
อืม
แม่น
อ้ายรู้จักมาก่อนหลายๆคนก็รู้จักเพิ่นคือกัน
แต่คำเว้าของเลาแบบป๊าโคตรโคตร โคตรคือเลยนะ
กฎคือ
เสียงก็โอเคได้ถ้าเอ่ยฟังเสียงแล้วนี่โอ้
อืม
เสียง
ที่
แม่น
หล่อแฮงขนาดได้
เฮ็ดให้เรามีน่าเชื่อถือดอกคำเว้านั่นนะ
เออ
แม่น
คำเว้าของเพิ่นนี่บ่ให้เว้าเลยแบบคล้ายๆคือ
อืม
จนบอกให้บอกแม่พู้นใดเราก็เลยแบบ
เออแม่น
อืม
อันนั้น
บ่เป็นคนเดียวกันบ่บ่สิลัดกลับไปหาน้องตุ้มนะ
กับน้องตุ้มบ่จั่งว่าเด้อหาน้องตุ้มนี่
ข้อยว่าคนเดียวกันอยู่ได้ให้กับสาวาสไปซื้อโทรศัพท์ก็ได้กับข้อยเด้ ก็คือการหลอกลวงอันนั้นคือการน้องละ
นะ ได้แต่คำเว้า
ได้แต่คำเว้าเพิ่นบอกว่า
เอาจั่งซั้นเนาะก็มีแต่อยากให้น้องนี่เปิดโอกาสให้คนใหม่ซะ
แม่น
เปิดโอกาสให้คนใหม่ เผื่อว่าน้องจะได้เจอแบบคนที่แบบ เว้าได้เฮ็ดได้นำหั้นนะ
แต่ความหมายถ้าถามว่าเฮาสิมาจู่โจมแบบว่าอ้ายเพิ่นนั่นแต่ความหมายคือเรามาเฮ็ดใส่หลายคนแบบนี้นะ
หลายคนหลายคน
ถ้าหวังว่าเราอยากได้บ่ก็บ่แม่นคือความหมายเราเสนอมาให้เราเนาะ
อ่า อืม
แม่นเลาเสนอมาให้เราเองเบิด
เราจะเสนอเองดอก
อืม
เลาน่ะแบบเลาอั่นตอนแรกนะ อั่นตอนเราเว้ารถจักรเราบ่มีเดะ
โดย
แล้วเลาเว้าว่าสิซื้อรถจักรให้แล้วก็สิโอนเงินมาให้อิหยังซี้นะ
อืม
โดย
แล้วก็ ไปเว้าว่าไปถามแม่ดูว่า ดินอยู่ลาวน่ะเท่าใดซี้นะเราก็จนไปถามอีแม่
<laughs> แล้วบ่บอกเราสิปลูกบ้านให้อีกบ่ <laughs>
แม่น แบบ
<laughs> เราเฮ็ดหลายอย่างอ้ายอันนี้โอ้ยโธ่
สูตรเดียวกันน้องล่ะสูตรเดียวกัน
แม่น
แต่เราเว้าตรงๆเลยเรา บ่ได้นำเลาจักกีบเลย
เออแน่นอนก็คือที่อ้ายต้องมาเว้าจั่งซี้เพราะหยังเพราะอ้ายนี่ก็เมื่อยนำเลาอ้ายแล่นเวียกให้เลาหลายเทื่อแล้วเดะ แล่นเวียกหยังแล่นเวียกแบบไปคุยกับผู้สาวนี่แหละแต่ว่าคนที่เสียคือเรา
แบบ แต่เลาแบบส่งอิหยังมาแบบเลาว่าเลาเป็นนักลงทุนเนาะ
แม่น
อั่นเลาส่งมาน่ะโคตรคือเลยเดะ
แล้ว
อืมๆ
เลา
เราก็เป็นเจ้าของตลาดน้องละบางเทื่อเราก็ไปเก็บของเก็บเงินอยู่ตลาดแม่นบ่
จักเราก็บ่รู้นะเรื่อง
เราบ่ได้บอกซะเนาะซะเนาะ
อือ
อืม
คนนี้อ้ายประกันเลยบ่ได้มีแต่อ้ายแนะนำให้เปิดโอกาสให้คนใหม่ เปิดโอกาสให้คนใหม่อ้ายว่า
เฮาก็เชื่อใจหั้นแหละก็เลยแบบอันนั้นอดไปก่อนหั้นนะเฮาเลยก็เงียบไป
อดมานี่ได้จักเดือนแล้วน้องอดมาเนี่ย
โอ้ตั้งแต่เปิดใจ
อดน้ำไปกินตอนบ่
บ่ได้หยังเลย
อดน้ำไปกินตอน
ยันน้องได้กินแห้วเนาะ
<laughs> เอ้
คิดว่าผู้ใดซั่นดอกเนาะคันโทรสิอ้ายก็บอกโดนแหล้ว
ย
ที่อ้ายต้องเว้าก็คืออ้ายว่าแหละอ้ายก็เคยเจอมาหั้นแหละเฮ็ดให้อ้ายเสียหน้าเสียตาหลายเทื่อแล้วกับผู้นี้นะ เสียหน้าเสียตาหยังเพราะว่าเราเป็นสะพานให้ไปบอกเด้เราไปบอกสาวโสดว่าเอออ้ายคนนี้เป็นแนวนี้แนวนี้เนาะพอสุดท้ายมาแล้วก็บ่ได้เราก็ได้แต่คำเว้าซี้นะ
เฮาก็เครียดบ่าวลาวเลยมื้อนะ
อืม
เฮาแบบจะเงียบไปเลยแบบเฮาก็บ่อยากอันนั้นหั้นนะ
อื
โดย
ม
เฮาก็จนนอนคิดว่าแต่
คือว่าหั้นแหละเอาง่ายๆคือทางอันบ่าวลาวเพิ่นก็น่าจะถูกมาคือกันกับน้องนี่แหละ บ่แม่นหยังดอกก็คือน้องเจอนี่แหละ น่าจะเป็นอันเดียวกันเพราะว่ามันเป็นคนคนเดียวกัน ก็บ่อยากให้โทษทางอันอ้ายลาวเพิ่น
ว่าแบบอันนั้นหั้นนะมัน
ย้ำว่าคือน้องว่าเครียดนะบ่ต้องเครียดให้ลาวก็ได้
เราบ่บอกเราเลยว่าเราสิเอาตัดรูปอ้ายน่ะลงหั้นนะ
อืม โดย
อืม
เรามาเขามาเว้าอันนั้นเลย
เราก็หวังดีน่าสิว่าเอาคนนี้น่าสิเชื่อถือได้ล่ะ
แม่น
แม่น
เออก็เลยว่า
แม่นเรา
ก็นั่นแหละ
แบบ
ตัดสินใจให้น้องลงคนนี้ซะ กับ
แม่น
การเว้าของเพิ่นนี่คือสิน่าเชื่อถือแรงแบบนี้นะก็อยากให้
แม่น
เพิ่นก็
น้องได้ดีหั้นแหละ
ทางอ้ายลาวเพิ่นก็น่าจะลงคารมคือกับเราลงนี่แหละบ่แม่นหยังดอก
แม่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
อืมๆโดยอ่ะก็คือว่าแหละเนาะก็รู้แล้วในมื้อนี้เนาะน้องสิคุยต่อบ่เอ้าถามตรงๆคืออ้ายเว้ามานี่คือความจริง
อืม ยังบ่เฮาน่ะอยากตัดสินแต่โดนแล้วแต่แบบว่าเฮายังบ่กล้าแบบการกระทำเราแบบ
อ้ายบ่ได้ใส่ร้ายป้ายสีเด้อตัวนี้ อืม
เราเว้าแบบโคตรคือเลยนะเฮาก็เนาะ
อืม
เฮาก็อยากเอาสิ่งที่ดีเข้าชีวิตเฮาว่าซั่นซะ
โดยแม่นๆๆๆอ้ายเข้าใจตัวนี้
แต่แบบว่า บัดแล้วเราก็นัดไปนัดไปนัดไปแล้ว
อืม
คือมื้อวานนี่เราว่าบ่ฮอดดอกวันที่28หั้นนะ <laughs> เราสิได้สินะ แต่แบบเฮาก็ท่าใดเรื่อง
อืม
โดย
ท่าใดแบบคนท่าหั้นนะ
แต่ คืออยากให้เดาเป็นหยังอ้ายบ่ต้องเฮ็ดแบบนี้คือเพิ่นอยากได้คนคุยนำอ้ายว่า เพิ่นอยากได้คนคุยนำคนลมนำเพิ่นก็เลยเว้าแบบนี้ออกมา
แต่เฮาก็เว้าใส่หลายเทื่อแล้วได้คันเจ้าสิตั๋วเจ้าบ่ตั๋วก็ได้เฮาว่า
อืม
คันสิให้ก็ให้บ่ให้แล้วก็อย่าเฮาว่าจั่งซี้
อืมๆๆ
เฮาก็เว้าได้แบบเฮาก็อยากร้ายเนาะแบบ
อืม
เฮาก็เว้าออกไปเลยนะ
โดย
อีหลี
ก็คือว่าหั้นแหละอารมณ์เนาะคนที
แม่น่
แบบมีความหวังหั้นนะ พอฮอดมื้อมาแล้วก็ผิดหวังหลายหลายเทื่อหั้นนะมันก็ต้องมีบ้างแหละอารมณ์แบบนี้นะ
แม่น แม่น
อืม
โดย
<coughs>
กันว่าแต่เอื้อยว่ามีเราก็บ่เหงาคือกันนั่นแหละ
ได้คนลมบ่
สิได้ปวดหัวนี่แน่
อย่าว่า <laughs> ได้คนคุยนำแต่ละมื้อดอก
แม่น
เดี๋ยวนี้เราก็บ่ได้ค่อยแชตนำเลา
แล้วก็มีส่วนคือกันนั่นน่ะกะ
อื
โทรศัพท์เราอันนั้น
ม
หน้าจอแตก
ถ้าหมด คือแบบนี้ได้ซะแบบมาเปิดคลิปในมื้อนี้แบบผู้บ่าวมักฮักได้ซั้นนะ จั่งใดสิแจกบ่
มักก็ทักมา แจก
แจกคือเก่าเนาะ
แม่น
เฟซ LINE WhatsApp เบอร์หยังอันเก่าบ่
แม่น
โอเคทุกคนเนาะบางทีหลายคนก็อกหักจากมื้อนั้นแหละ ที่
แม่นเขาเจ้าแบบโอ้
นั่นแหละหลายคนอยู่สนใจน้องแต่ก็เห็นน้อง
จากที่เราสิได้สุดท้ายบ่ได้
นั่นแหละก็ว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้หนุ่มๆหน้าใหม่เนาะ
แม่น
ให้เพิ่นเข้ามาศึกษาเบิ่งหั้นแหละ <coughs> คันบ่มามื้อนี้ก็คือสิบ่ฮู้ดอกเนาะ น้องก็คือสิรอท่าไปเรื่อยๆหั้นแหละเบิ่งแหน่
แม่นเราก็จนเงียบแบบเราถ้าตัดสินใจหั้นนะแบบเราว่าสิเบิดเดือนนี้แหละสิให้ซุเจ้าเข้ามาหั้นนะ
อื
แบบว่าได้หรือบ่ได้ก็
ม
นั่นแหละ
คือจบเลยแม่นบ่
แม่นจบเลย
มันคือสิจบมื้อนี้ล่ะไป เนาะ
คุยต่อมื้อแลงก็บ่ได้บ่
คุยอีกมื้อแลงบ่
<laughs> ต้องรอวันที่28เด้ซะ
ถามแล้ว
เออ
คำว่า มื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้มันบ่แม่นแต่มีแต่มื้อเดียวเนาะ
แม่น
มื้ออื่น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 ไปนั่นเองคำว่าคนลาวเราก็ มันก็ไปเรื่อยๆอยู่นั่นแหละ บ่มีสิ้นสุดดอก
คนท่าและท่าอยู่หั้นนะ
คนท่าก็ท่าอยู่หั้นแหละมีความหวังเด้
ถ้าจนจ่อยพุ่นแหล้วเนาะ
จำนวนเงินหลายเด้เนาะเราเสนอให้มานิดน้อยเนาะ
แม่น
เป็นแสนพุ่นเราเสนอให้ ทำดินไปสร้างบ้านให้เป็นหลังหลังอันหลังละล้าน2ล้านพุ่นแล้วว่ะ บ่ธรรมดาเด้หนุ่มผู้นี้ได้
เอ้ยเนาะเว้ามาแล้วก็ บ่อยากให้ไปถือกับไผแบบนี้เนาะ
โดยอ้าวบางคนผู้อาจจะโดนหั้นแหละอาจจะถูก
แม่น
แต่คือเรานี่เราผ่านมาก่อนที่เรารู้ แม่นหยังดอก
ก็มีแต่ว่าให้โอกาสหนุ่มๆเพิ่นใหม่เนาะน้องล่ะให้โอกาสตัวเองพร้อม
แม่น
ได้เจอคนใหม่หรือว่าศึกษากับคนใหม่เนาะ
แม่น
คนที่เพิ่นพร้อมดูแล เว้าแต่ปากก็บ่เอาได้เนาะ <laughs> โดย
นักกีฬาก็เว้าปากมื้อนี้2-3มื้อการกระทำมาก็ยังโอเคนำล่ะเนาะ
แม่น
แม่นว่าปากมื้อนี้การกระทำจักยามใดสิมาบ่รู้เลยว่านี่
อืม
มื้ออื่นพรุ่งนี้
เดือนหน้าบ่
แม่น
โดยก็ถือเป็นว่ามื้อนี้ก็คือทางน้องก็ยังเปิดใจว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
เปิดใจใหม่หั้นแหละว่าง่ายกับทุกคนเลย บ่มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่เรื่องสเปกอิหยังของน้องนะ
บ่
ยังคือเก่าอายุอิหยังก็ ยังได้คือเก่าแม่นบ่ เป็นหนุ่มทางใดก็ได้คือเก่าบ่หลาบบ่กับหนุ่มไทยนี่
บ่
มันอาจจะบ่คือกันเนาะ
แม่นมันบ่คือ
โดย
เออ
กัน
ก็ลองอันถามใจน้องเบิ่งว่าน้องสิคิดเมารวมบ่หั้นนะ
อือฮึ
อืม
บ่รวมเนาะซะเนาะ
บ่
หนุ่มไทยก็ยังหนุ่มได้คือเก่าเป็นหนุ่มไทยหนุ่มลาวคือว่าหั้นแหละทุกคนเลย ลองศึกษากันมาตอนนี้น้องเพิ่นก็เปิดโอกาสให้ ตัวเองแล้วก็เปิดโอกาสให้ทางหนุ่มโสดหลายๆคนพร้อม จะเป็นหนุ่มรุ่น วัยรุ่นหรือว่าหนุ่มสูงวัยก็ยังมีสิทธิ์คือกันเนาะ
แม่น
มารอบนี้คือใส่แว่นเป็นหยังน้องล่ะ สายตาบ่ดีบ่
สายตาสั้นสายตาไปกวด105พู้น
สายตาสั้น โอ
อื้ ม
แพทย์หมอก็เลยตัดแว่นให้เลยแม่นบ่
โดย
แม่นเขาเจ้าว่าคันบ่ตัดแล้วก็มันสิสั้นไปกว่านี้หั้นนะเพราะว่าหาอายุ 20 ปีหั้นนะมัน
อืม
อื
ปกติมันสิบ่ฮอด100
ม
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบอกว่าสาเหตุเกิดจากหยัง สายตาสั้นนะ
บ่มีแต่แบบเราตัดสินใจไปเฮ็ดเลยนะ <laughs> แบบมัน
บ่เอ
สั้นแรงนะเบิ่งใกล้ๆก็ยังมัวหั้นนะ
อ ย้านว่ามีแบบข้อผิดแบบว่าเออเล่นโทรศัพท์หลายบ่ถูกแสงหลายบ่จั่งซี้หั้นนะ
อื ม
จากเราสายตาสั้นแต่โดนแล้วได้
อืม โดยๆๆเอาง่ายคือเป็นมาแต่น้อยพู้นแม่นบ่
แม่น
อื
อือๆๆ
ม
เราย้านมันไปกว่าอันนั้นกว่านี้เลยก็เลยตัด
<laughs> กันไว้ก่อนเนาะมันสิหลายกว่านี้อีกหั้นนะ
แม่น
โดยๆๆอ่ะเป็นจั่งใดก็ คือว่าหั้นแหละเนาะ มามื้อนี้ก็ความจริงก็ รู้แล้วก็เป็นการแบบเปิดใจ ให้สาวละ หลาน้อยเนาะใหม่เลยทุกคน ถ้าได้ทีมงานเรามีหยังสิถามเพิ่มเติมอีกบ่นี่นะ
<laughs> บ่มีเรื่องข่อยเด้อ
ก็มีแต่ว่าต่อไปนี้ก็ให้น้องเพิ่นเจอคนดีๆเนาะน้องหลาเนาะ
แม่น
บ่ตั๋วบ่ต้มแหละทุกคนได้เข้ามาด้วยความจริงใจเนาะ มักฮักก็ทักคันบ่ทักรักก็บ่เกิดได้เนาะ
<laughs>
<laughs> โดยเลยเป็นกำลังใจให้สู้ๆต่อไปน้องหลาเอ้ย
โดยๆโอเคก็คือสิได้จบคลิปแล้วซะแล้วเนาะ
แม่น
โดยโดย
ก็มีแต่น้องเพิ่นพักผ่อนสู้ๆต่อน้องหลาเนาะ
แม่น โดย
โดยๆสบายด
โดย
สบายดี
สบายดีเด้อ
ี